อันนี้เป็นหน้าเพจนะคะ เขาก็จะมีการใช่ค่ะหน้า IG Office _on bym ค่ะ
หมุน
ใช่ค่ะ เขาก็จะมีการให้ฝากขายค่ะ ก็คือสินค้าที่ลูกค้าเนี่ยฝากขาย แล้วก็รวมถึงสินค้าที่เขามีการขายอะค่ะ
ขายเองด้วย
นี่ค่ะหนูก็รับมาค่ะ พวก iPhone 12 ก็คือมีจริงนะ เนี่ย iPhone 11อะค่ะ ที่รับมาเลยเนี่ย หนูก็รับมาจากร้านนี้ค่ะ ก็คือเราก็ขายด้วยนั่นแหละ แล้วก็รับมา
เรารับมาขาย ได้ของมาเราก็มาขาย
ใช่ค่ะ
ราคาเขาต่ำกว่าตลาด
อย่างเงี้ยค่ะ
พี่ขอหมุนนะ
ใช่ค่ะ
ราคาอย่าง iPhone 13 เนี่ยรับจากเขามาเท่าไหร่เครื่องเท่าไหร่
iPhone หนูปกติจะรับ 11 กับ 12 ด้วยค่ะ13 เนี่ยประมาณ 29,000
29,000แล้วเรามาขายต่อนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าไอตัว 11 เนี่ยเขาจะขาย 15,000เอ้ย12อะขาย 15,000หนูขายประมาณ 20,000แล้วก็ iPhone 10 10 ใช่ค่ะ
เลื่อนภาพไปเรื่อยๆ